สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับเรามาอยู่สนามซ้อมที่ใกล้กรุงเทพอีกสนามหนึ่งนะครับผม นี่เราอยู่กับพี่เมธีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับ Friend Fun Run นะครับ โอ้โหนี่ใส่สีส้มมาเหมือนกันนะ
โดยไม่ได้นัดหมาย
ใช่ โอ้โห เรื่องของเรื่องก็คือครับวันนี้นะครับ ทุกคนเราเดินทางมานะครับ เกือบทริปจะล่มนะครับผม พอดีผมปลุกนาฬิกาแล้วก็ นาฬิกาเสียงมันเบานะครับ ไอเราก็ลุกลี้ลุกลนมาเนาะ เกือบไม่ได้ซ้อมครับทุกคน นี่ครับพี่ครับ วันนี้มีทีเด็ดอะไรบ้างครับผม
อ่าวันนี้เราจะขึ้นน้ำตกบ่อหวีนะครับ ซึ่งโดยรวมแล้วก็ทางขึ้นก็ ค่อนข้างจะเป็นทางเทคนิคเทคนิค
อ่าที่นี่เข้าโอ้โห
ทั้งขึ้นทั้งลงแล้วก็ จะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงบวกลบนิดหน่อย
อ่ะ นี่ครับ
ความยากก็จะอยู่ช่วงท้ายๆนะครับ อันนี้ยังไม่เท่าไหร่สบายๆเพิ่งเริ่มต้น
นี่ครับ โอ้โห อันนี้เรา โชคดีนะครับ ได้พี่เขามานำสนามซ้อมนะทุกคน เรื่องของเรื่องก็คือ ผมก็ไม่เคยมาที่นี่นะครับ อันนี้เป็นสองสนามตะนาวศรีเลยไหมพี่
ใช่ครับเป็นรูปตะนาวเลยครับ
รู้ตะนาวเลยนะ
ใครลงร้อยต้องมา ต้องมาซ้อม
นั่นไง ผมกำลังเล็งอยู่ว่าผมจะลงร้อยได้ไหม แต่ผมคุยกับ ไอ้พี่นะนะ พี่แชมป์อ่ะ
ครับ
แกบอกว่า จอมึงไปร้อยแพร่ละ มึงไม่ต้องกลัวสนามไหน แกพูดอย่างนี้ไงพี่
ครับ
ไอเราก็ใจชื้นเนาะ
ครับ
เหลือเวลาตั้งครึ่งปีนะ
ครับ นะพอเปิดมาเราก็นี่เลย
โอ้โห
<laughs> ขึ้นขึ้น
นี่ครับ โอ้โห เปิดมาเจอก็หินลอย
ครับ คือเส้นบ่อหวีมันจะไม่เหมือน เส้นอื่นใน ในรูทตะนาวนะครับ แต่แต่ละแต่ละเส้นเนี่ยมันก็แทบไม่เหมือนกันเลย
อ๋อ
เส้นทางไม่เหมือนไม่เหมือนกันเลย กระโจมก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ห้วยคอกหมูก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ซึ่งเอาเอาไว้เดี๋ยวพาไปสัมผัสดีกว่า ถ้าอธิบายมันก็เห็นภาพยากต้องไปสัมผัสก็อย่างนี้เลยของจริงเลย
อ่านี่นะครับทุกคน เจอพี่เอนดูโรครับกึ่งกึ่งกลางน้ำผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับอ่า
นี่ขึ้นไปข้างบนใช่ไหมครับ
ครับพี่
ไม่ไม่ถึงครับ เอาแค่พอไหว เพราะ
อ๋อ
อันนี้แค่มาลองก่อนเฉย
ใช่ครับ
มาลองก่อน
หรือว่าหน้าฝนดีกว่าพี่ร้อนโอ้โหไม่ไหวหรอก
โอ้มา น่าจะเยอะอยู่นะ อ๋อ
อืม
อ๋อ
เยอะอยู่
อ่า
พี่ชินอยู่แล้วรีดไข
ครับ
อ่า
มันดีแล้วพี่ทางเนี้ย
ครับ
โอเคครับผม
ไปพี่
ครับ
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 ผม
สวัสดีครับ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 
ผมครับสวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กิโลเมตรที่สองครึ่งนะทุกคน เนี่ยครับ
สองครึ่งใช้เวลาไปแล้ว
ตอนนี้เรามาเจออะไรครับพี่
หินล้วนๆเลยครับ <laughs> ใช้เวลาไปแล้วสี่สิบสองนาที
นี่ครับ เรา
หินครับหินล้วนๆขึ้นไปตรงนู้นเลย
นี่ครับ เราต้องให้พี่เขาลากนะทุกคน
จุดนี้ของบ่อหวีทางขึ้นน้ำตกบ่อหวี
โอ้โห จบรูทนี้น่าจะ พักอาทิตย์หนึ่งให้แผลแห้งก่อน มาแน่ๆ แต่ว่าถ้ามันมาแล้วจุดนั้นมันจะแข็งเลยนะพี่ ใช่ไหม ถ้าตาน้ำมันมาแล้ว <laughs> จุดนั้นมันจะแข็งเลยนะ ใช่ไหมมันจะทนรองเท้าเลยนะ ต้องแปะแผ่นแล้ว ตอนนี้เนาะเรา ขึ้นมาประมาณ สามสี่ กิโลแล้วทุกคน ที่นี่คือ มันเป็น เทรลหน้าร้อนนะทุกคน เรา ต้องเผื่อแรงอะไรเงี้ย นี่ครับ มีทีวีอยู่นู่นละ เยี่ยมทานนี่นะ คน เฮ้ย อุ๊ย นี่ครับ ไอ้ผมน่ะ เนินไม่เท่าไหร่ครับรองเท้าไปก่อนละ จี๊ดจ๊าด พี่เป็นบ่อยไหมพี่รองเท้ากัด หาทุกคน ตอนนี้อยู่ที่น้ำตกบ่อหวีแล้ว โอ้โห ถือว่าพี่เมธีแกมานั่งรอผมเป็นสิบนาทีแล้ว <laughs> เป็นไงบ้างพี่ซ้อมวันนี้ โอ้โห
อากาศดีครับ ไม่ร้อนมาก เป็นสนามซ้อมที่แนะนำให้มาซ้อมครับ ถ้าใครจะลงร้อย เอ่อ ตะนาวหรือว่าร้อยสนามอื่นๆ เพราะว่าเทคนิคจัดมาก ต้องมา
ก็เดี๋ยวผมจะทำรีวิวนะครับ ซ้อมสัก เราวิ่งลงทางเดิมไหมพี่
ทางเดิมครับ
ทางเดิมนะ
ครับ ดาวฮิว
อ่า uphill นะครับจะหนักหน่อย แต่ downhill ก็ก็จะก็จะนั่นหน่อย ค่อยๆ jog ได้นะพี่เนาะ
ครับ
โอ้โห นี่ครับทุกคน มีน้ำตกด้วยนะทุกคน นี่
เดี๋ยวข้างหน้าสวยกว่านี้อีก
นี่ น้ำกินได้ไหมพี่
ไม่ ไม่น่าจะกินนะ
ไม่น่าเสี่ยง
<laughs> ไม่น่าต้องครับ ไม่น่าเสี่ยง
อ่า
พกน้ำมาให้พอครับ ถ้าเกิดมาซ้อมเทรลนะ ถ้าเกิดใครผ่านห้าสิบมาแล้วเนี่ย สองลิตรปลอดภัย
ว้าว
ลิตรครึ่งก็ปลอดภัย ใคร ใครที่ผ่านห้าหกสิบโลมาแล้วนะ วิ่งผ่านระยะนี้มาแล้ว
อืม
แต่ถ้า ถ้า ถ้าวิ่งแค่สิบยี่สิบอ่ะ เคย เคยวิ่งแค่สิบโลยี่สิบโล ก็พกมาสักสองลิตรครับ
กำลังดี
กำลังดี
เออ
ไปกลับได้
ยอดนะ ผมว่าเป็นสนามที่ จะว่ายากจัดก็ไม่ยากจัด แต่ว่าก็คือความยากก็คือประมาณกึ่งกลางเยื้องไปทางเยอะหน่อย
เออ เยอะหน่อย
ความชันก็ใช้ได้อยู่ เนาะ
ใช่
โอ้โห นี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ครับ โอ้โห ลงมาแล้ว เนี่ยผมไม่ต้องให้จันมวลแกลากครับผม <laughs>
พี่มิตร พี่มิตรสายแข็งแข็งโป๊กเลยคนนี้ ซูมชัดๆได้เลย
สวัสดีครับแหมเป็นไงบ้างครับพี่วันนี้
ครับสวัสดีครับ สนุกสนานมาก
ไปแล้วครับ ส่วนใหญ่จะเป็นรูทที่คนที่อยู่แถวกรุงเทพปริมณฑลนะ ทางออกมาทางฝั่งที่ตะวันตกหน่อยๆครับเขาก็จะมาซ้อมที่นี่ครับทุกคน รูทก็เท่าที่ผมทราบมาเนาะจากจันมีทีเนาะแกก็ประมาณว่าไม่ไม่เกินพัน รูทขึ้นประมาณเจ็ดกิโลครึ่ง แล้วก็ลงเจ็ดกิโลครึ่ง รูทก็จะขึ้นลงอย่างเงี้ยครับ ก็ใครอยู่แถวนี้นะ ผมว่าก็น่ามาซ้อมนะ เดินทางก็ประมาณสองชั่วโมงนิดๆ ก็ยังมาถึงราชบุรีเนี่ยครับ นี่ครับ มาถึงแล้วทุกคน ได้ไหมนี่ครับ โอ้ถึงยอดแล้วนะครับ พักอ่ะ ถึงแล้วครับทุกคน
ตอนนี้เราอยู่บนห้วย เอ้ยไม่ใช่ ตรงบนบนน้ำตก บ่อหวีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะลงแล้วจากบ่อหวีลงไปคอยดูว่าจะขาลงเนี่ยจะใช้เวลาเท่าไหร่
อ่า
ตอนขึ้นเราใช้สองชั่วโมงครึ่ง
ครับ
ขาลงเดี๋ยวดูว่าใช้เท่าไหร่
อ่า
ไป
ก็พี่เขานะครับ พี่เขาจะขึ้นลงสองรอบนะครับ ส่วนผมรอบเดียวพอแล้วนะฮะ <laughs> รู้สึกว่า ไอ้ตุ่มน้ำอ่ะมันจะขึ้นละ ผมก็เลยว่า ต้องไป recovery ตัวเองก่อนนะครับ ไอ้ผมได้เอาตัว ตัวรองเท้าเนาะตัวของตัว Brooks เนี่ย Catamount Agil เนี่ย มาลองนะครับผม ก็คือ มันจะเป็น รองเท้า speed trail นะทุกคน แต่ว่าที่ผมได้รับคำแนะนำมาก็คือเวลา speed เนี่ยมันจะเด้งดีมากนะ แต่มัน ไม่แน่ใจว่ามีคาร์บอนด้วย แต่ว่ามันจะเป็นแผ่นเล็กๆนะ แต่ไม่ได้เต็มแผ่น ถ้าคน speed เนี่ย มันก็จะ เด้งดีนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นสาย chill เนี่ย มันจะไปเรื่อยๆ ที่เขาบอกผมนะ ผมก็เลยเอามาลอง ทีนี้อ่ะ ก็คือ การยึดเกาะเนี่ยของเขาค่อนข้างดีนะทุกคน เรา ยึดเกาะดีมากเลยนะครับ ส่วน ผมอะเมื่อก่อนอะใช้อีแตะใช่ไหม แล้วลองมาใช้รองเท้าเนี่ย ปัญหาแรกเลยที่ที่เจอก็คือ มันกัดนะครับผม มันจะกัดตรงส้นนะ เพราะว่าเราจะเอาส้นเราอะ ลงน้ำหนัก เวลาเรา uphill ใช่ไหมทุกคน แล้วก็ มันจะเป็นตุ่มอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยวิธีแก้ก็คือ เราจะต้องแปะแผ่นรองก่อนนะ แล้วก็ลองมา test อย่างเงี้ย สำหรับคนที่ เขาเรียกว่าไง เพิ่งเปลี่ยนรองเท้าอะไรอย่างเงี้ย จาก แบรนด์หนึ่งไปอีกแบรนด์หนึ่งเงี้ยครับ ผมว่านะ ทีนี้ เอ่อ ถ้าเป็น downhill นะทุกคน รองเท้ามันค่อนข้างยึดเกาะดีเลยนะครับ มันจะ ยึดจับที่ตรงหน้าข้อเท้านะครับทุกคน มันจะแน่นหน่อย แล้วมันก็ ผมว่าทำเวลาได้ดีเลยนะ เนี่ยครับ ผมก็ยังวิ่งได้ ทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับพี่มาจากไหนครับผม
มาจากนครปฐมครับ
นี่จากนครปฐมโอ้โห
นี่ไปรอบ ไปรอบโน้น
<laughs>
ไปรอบโน้นหรือว่าเดี๋ยวขึ้นแล้วลง
ขึ้นแล้วก็
รอบโน้นเป็นรอบโน้นอ๋อ
อ๋อวนไปนู่นดีกว่า
วนไปห้วยคอกหมูนะ
มัด แม่งหล่น
ก็ ตอนนี้เนาะเอ่อเรา ก็จบรูทไปแล้วรูทหนึ่งนะครับ ก็เท่าไหร่นะพี่ สิบสามกิโล
สาม
สิบสามกิโลโดยประมาณ
ครับ
ก็เนี่ยครับ ปกติพี่จะซ้อมนี้ยังไงบ้างครับพี่
ขยับขึ้นทีละนิดครับ ซ้อมขยับขึ้นทีละนิดจากสมมติว่าเรามาที่นี่ ซ้อมหนึ่ง route ก่อน route หนึ่งแล้วก็ค่อยขยับเป็น route ครึ่งสอง route ไปเรื่อยๆจน
อ๋อ
สร้างความแข็งแรงไปเรื่อยๆแล้วก็ไต่ระดับขึ้นไปเรื่อย
รูทครึ่งนี่คือเราไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ลงมา
ๆใช่ครับ
ไม่ใช่ <laughs> รูทครึ่งไปถึงสุด <laughs> แล้วพอรูทครึ่ง
เออไม่ใช่ ก็ครึ่งไปครึ่งทางแล้วก็ลงมาค่อยๆขยับ ค่อยๆสร้างความฟิตไปเรื่อยๆเก็บ
นะ
เก็บไมเลจเก็บเกณฑ์เก็บระยะทางไปเรื่อยๆครับ
โอ้ นี่ครับ ก็อันนี้เป็นครั้งแรกของผมนะตั้งแต่พักฤดูกาลวิ่งแล้วทุกคนก็เพิ่งมาลง วิ่งซ้อมเทรลนะครับ นี่มือแรกเลยนะครับ โอ้โห ก็โชคดีครับได้ พี่เมธีนะครับ จาก Friend Fun Run นะ อ่า ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ติดตามผลงานที่เขาด้วยนะครับ ที่เขาก็จะเป็นขาร้อยกิโลนะทุกคน
finisher เป็นอย่างดี
อ่าวันนี้สุดยอดมากครับ วันนี้โอ้โห อู้อันนี้เอ็นดูโรด
ใช่ใช่เขามาขี่มอเตอร์ไซค์นะ
นะ
น่าจะกินข้าวกินน้ำเสร็จหมดแล้วมั้งเนี่ย
ผมก็ว่าอยู่ พี่ขอบพี่ครับผมขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณครับครับโอ้โห
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่พามาเป็นอะไรนะที่พามาเป็นภาระให้
โอ้มาซ้อมด้วยกันสนุกสนุกใครว่างก็มานะครับ เส้น เอ่อ บ่อหวี
บัวหวี
ห้วยคอกหมูอ่าเขาแหลมเขาอ่าเขากระโจมกลุ่มนี้กลุ่มเส้นเส้นทางพวกนี้ใช้ซ้อมได้นะครับผม
อืม
ไว้เจอกัน
เจอกันครับ